สวัสดีครับเรายังอยู่ที่เดิมนะครับผมก็ผ่านไปเมื่อกี้นะครับกับตัว Coopers นะครับ Original Pale Ale นะครับผมก็7แต้มไปแล้วนะครับวันนี้เรามีอีกตัวหนึ่งนะครับเป็นตัวนี้นะครับ นี่นะครับ บังหน้าตัวเองนี่นะครับ ยุงเยอะนะครับเป็น Flensburger นะครับเราเคยรีวิวตัวนี้ไปแล้วนะครับสำหรับตัว Pilsner แต่วันนี้เป็น Flensburger Dunkel นะครับนี่นะครับผมก็ต้องขอบคุณนะครับคุณกิ๊กนะครับผมหรือว่าต้องเรียกว่าพี่กิ๊กนะครับผมจาก ดื่มเหล้าหมักเบียร์นะครับผมเพราะว่าตัวนี้เนี่ย ในเมืองไทยนะครับไม่มีขายนะครับแต่ว่าพี่กิ๊กนะครับมีน้ำใจนะครับผมเพราะว่าพี่ท่านได้มาจากที่ สาธารณรัฐเช็ก นะครับผมแล้วก็มีโอกาสได้คุยกันแลกเปลี่ยนกันนะครับก็เลยท่านก็เลยว่าโอเคแบ่งกันนะครับผมก็ขอบคุณอีกครั้งนะครับผมก็ทีนี้ สำหรับตัวนี้นะครับ Flensburger นะครับผมเป็นเบียร์ที่ เบียร์จากเยอรมันนะครับเคยรีวิวสำหรับตัว Pilsner ไปแล้วตัวนั้นเนี่ยต้องบอกว่าค่อนข้างที่จะดื่มยากนิดนึงนะครับแม้ว่าจะเป็น Pilsner เพราะว่ามันขมนะครับแต่ว่าตัว Flensburger ตัว Dunkel ตัวนี้เนี่ย ผมว่า มันน่าจะ ขมต้องถูกละเพราะถ้าเป็น Dunkel เนี่ยอาจจะต้องขมนะครับแล้วก็ออกเป็นแนวแบบ เป็นคั่วคั่วนิดๆนะครับแต่ไม่มากต้องคั่วคั่วนิดๆไม่มากนะครับแล้วสีต้องออกทะมึนทะมึนนิดนึง นะครับไปดูที่ขวดกันก่อนนะครับก็สไตล์ของFlensburger นะครับเป็นฝาสไตล์อย่างเงี้ยนะครับ น่าจะเรียกว่า ฝาสไตล์ tap หรือยังไงไม่แน่ใจนะครับเดี๋ยวผมจะไปหาข้อมูลอันนี้มาให้ นะครับผมก็เบียร์เยอรมันส่วนใหญ่ก็จะเป็นสไตล์ฝาอย่างนี้ก็จะมีเยอะ นะครับส่วนที่ขวดก็จะเป็นขวดสไตล์นี้ขนาดอยู่ที่300 ml 330 ml นะครับหรือตรงนี้เขาเขียนว่า.33 L นะครับผมแอลกอฮอล์อยู่ที่ 4.8% นะครับก็เป็นสไตล์ต้องบอกว่าเป็น Dunkel ที่แอลกอฮอล์ไม่ได้สูงมากนะครับเบียร์ Dunkel เดี๋ยวงงเพื่อนอาจจะงงว่าเบียร์ Dunkel คืออะไรนะครับเบียร์ Dunkel คือเบียร์ที่เป็นเบียร์ ไม่ใช่เบียร์ดำนะครับบางคนอาจจะงงว่ามันคือเบียร์ดำไม่ใช่นะครับต้องบอกว่ามันเป็นเบียร์ เข้มขึ้นมาหน่อยใช้คำนี้ดีกว่านะครับเป็นเบียร์สไตล์ บางคนเขาเรียกว่า dark lager นะครับแต่ว่าถ้าทางเยอรมันเนี่ยเขาเรียกว่า Dunkel นะครับผมเดี๋ยวเรามาเปิดชิมกันเลยดีอ๋อฝาให้ดูข้างบนนะครับเป็นรูปสไตล์ของ โลโก้ของ Flensburger เนี่ยด้านหลังของอันนี้นะครับเขาจะเขียนมาชัดเจนถ้าของไทยจะไม่เห็นนะครับก็จะมีเขาจะมีตัวนี้นะครับเป็น Alcohol free นะครับตัวนี้เป็นโกนะครับแล้วก็ตัวนี้เป็น Pilsner แล้วก็จะมีตัวนี้เป็น Weizen นะครับแล้วก็ตัวนี้เป็น Dunkel นะครับก็ตอนนี้เรามี Dunkel อยู่ในมือก็เดี๋ยวไปลองเปิดชิมกันนะครับ ฝาเวลาดันนะครับสำคัญต้องดันอย่างนี้นะครับมันจะมีแท็บอยู่นะครับก็ดันอย่างนี้นะครับดูนะครับ นี่อย่างนี้ครับเสียงจะเพราะมากนะครับแล้วเดี๋ยวเราก็ยกออกงี้ครับแล้วก็ชิมกันนะครับนี่แก้วใบเดิมนะครับแต่ล้างแล้วนะครับ นะครับนี่ สำหรับเบียร์ Dunkel เนี่ยครับฟองก็จะออกมาดู นุ่มดีทีเดียวนะครับแต่ว่าสีเนี่ย เอาดูที่สีก่อนนะครับสีจะออกเป็นสีใสนะครับแต่ว่าออก เป็นสีน้ำตาลไม่เข้มมาก นะครับแต่ว่าสีอย่างนี้เนี่ยเบียร์ไทยไม่ค่อยมีนะครับ แล้วก็ไม่ขุ่นด้วยนะครับไม่มีตะกอนใส นะครับออกสีน้ำตาลอ่อนใสนะครับฟองเนี่ยออกสีไม่ขาวแต่ว่าเนียน นะครับนี่นะครับ ไม่ขาวนะครับแต่ว่าเนียนแล้วก็ดูนุ่มแล้วก็รักษาตัวได้ดีนะครับ โอเคนะครับนี่นะครับ ต่อไปก็เรื่องของกลิ่นนะครับ เดี๋ยวใส่อีกหน่อยหนึ่ง โอเคนะครับกลิ่นจะออกแนวมีกลิ่น คั่วนะครับกลิ่นไม่ไหม้นะครับกลิ่นเหมือน เวลาเราจุดกองไฟแล้วไฟมันดับแล้วมันจะมีควันๆนะครับกลิ่นแบบนั้นนะครับ แล้วก็มีกลิ่นคล้ายๆไม่รู้จะใช่หรือเปล่านะแต่เป็นกลิ่นคล้ายๆของย่างนะครับให้เรานึกถึงเวลาเราย่างหนวดกุ้งนะครับแล้วมันไหม้นะครับก็จะกลิ่นประมาณนั้นเดี๋ยวใส่อีกนิดนึง เอาให้เต็มๆนะนี่แต่ฟองดีนะครับถือว่าเป็นฟองที่ สวยทีเดียวนะครับระดับประมาณ2นิ้วนะครับ ใช่นะครับกลิ่นเหมือนหนวดกุ้งย่างนะครับกลิ่นอย่างนั้นนะครับผมอ่ะเราไปชิมกันนะครับ โอเคนะครับก็เป็นเบียร์ Dunkel นะครับที่ต้องบอกว่า body เนี่ยไม่ ได้แน่นมากนะครับอยู่ใน balance ที่กำลังดีนะครับรสชาติ ขมนำ นะครับขมนำนะครับแล้วก็ท้ายๆเนี่ย มีหอมนะครับแล้วก็มีหวานติดลิ้นนิดนึงนะครับไม่ได้ขมจนแบบดื่มยากนะครับแล้วก็ เอกลักษณ์ของอันนี้นะครับต้องบอกเอกลักษณ์ของอันนี้คือกลิ่นนะครับกลิ่นเขาจะเป็นกลิ่นที่เอกลักษณ์เฉพาะตัวมากนะผมเคยกิน Dunkel ของ Paulaner นะครับเคยกิน Dunkel ของ Erdinger นะครับแล้วก็เคยกิน Dunkel ของเบียร์เยอรมันหลายตัวแต่ว่าอันนั้นน่ะมันจะออกเป็นแนว ต้องบอกว่ามันจะยิ่งโดยเฉพาะตัวถ้าเป็น Hefeweizen Dunkel เนี่ยนะครับจะออกเป็นแนวแบบเนื้อมันจะแน่นกว่านี้นะครับแล้วออกหวานอย่างของ Paulaner จะออกหวานเลยนะครับแต่อันนี้เนี่ยต้องบอกว่าเป็น Dunkel ที่ทำออกมาได้ ดีนะครับผมดี ในระดับหนึ่งเลยนะครับแล้วก็ไม่ขมจนโหดร้ายนะครับก็ถือว่าดื่มง่ายดังนั้นเนี่ยนะครับตัวนี้ผมถือว่าเป็น Dunkel ที่ ผมชอบเลยนะครับผมก็สำหรับตัวนี้นะครับเดี๋ยวชิมอีกทีแต่ว่าฟองนะครับอยากให้ดูฟองนะครับ ใครนึกไม่ออกเนี่ยฟองอันนี้เนี่ยจะคล้ายๆฟองเวลาเรากิน root beer นะครับสีก็คล้ายนะฟองก็คล้ายนะครับชิมอีกที ต้องบอกว่าขมนะครับแล้วมีกลิ่นเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวเหมือนหนวดกุ้งเวลาไหม้ไฟนะครับนึกออกแค่นี้นะครับก็ ผมให้ตัวนี้นะผมให้เป็น Dunkel ที่ดีเลยนะผมให้ตัวนี้นะครับสำหรับตัว Flensburger Dunkel อันนี้นะครับผมให้8แต้มนะครับผมว่า อร่อยดีนะครับอร่อยดีสำหรับ Dunkel นะครับแล้วก็ balance ดีมากนะครับฟองดี balance ดีนะครับกลิ่นก็มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวนะครับดื่มได้ง่ายๆด้วยนะครับไม่ยากนะครับผมก็ สำหรับตัวนี้นะครับนี่ Flensburger Dunkel นะครับ8แต้มนะครับนี่ นะครับผมก็สำหรับบรรยากาศวันนี้นะครับก็วิวดีนะครับดื่มเบียร์ก็อากาศก็เปลี่ยนแล้วนะครับยังไงรักษาเนื้อรักษาตัวกันด้วยออกไปกินเบียร์ที่ไหนนะครับก็ระวังเรื่องอากาศนะครับแล้วก็ระวังเรื่องของด่านด้วยนะครับ เมานะครับอย่าขับนะครับผมแล้วก็ดื่มเลยดีกว่าก็ต้องใช้ว่าดื่มอย่าขับนะครับพยายามนั่งแท็กซี่ไปนั่งแท็กซี่กลับปลอดภัยดี นะครับผมวันนี้ไปก่อนครับแล้วเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปต่อไปนะครับสำหรับ Beercyclopedia นะครับในช่วงเบียร์รีวิวครับไปก่อนครับบ๊ายบายครับ